หยังก็คือขาดสนหยังก็มีก็โทรมาแม่อยากได้นู่นอยากได้นี่สั่งให้ได้ไหมอ่า
โดย
ก็คือว่าทางน้องนี่ก็บ่แม่นหากันมาแต่ไทยบ่นี่
ฮะหากนมาไปไปมามา
โดยสบายดีสบายดีก็กล่าวสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ โดยกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องน้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ระหว่างการเดินทางก็ได้มาพ้อสาวผู้หนึ่งเนาะเพื่อนพี่น้องก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อจั่งใดเนาะชื่อเสียงเรียงนามว่าแนวใดเนาะเพราะว่านี่ก็ยังบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ถ่ายเลยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ เราก็สิเข้าไปถามสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเพิ่นชื่อเสียงเรียงนามว่าจั่งใดแนวใดเนาะดูสิเป็นแนวใดเราก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆสบายดี
สบายดี
หาเพิ่นก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะ
โดย
โดยก็ครั้งมาเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น แม่น
ยังบ่ทันรู้จักชื่อเสียงในงามของเพิ่นเนาะ
โดย
เฮาก็สิขออนุญาตถามเพิ่น
อ่าถามชื่อซะเนาะชื่อสาวอย่างนี้
สาวน้อย
ชื่อน้อยเนาะ
ชื่อสาวน้อยเนาะอายุจักปีเลย
สามสิบแล้ว
โอ
สามสิบพอ้ดีเนาะ
อายุสามสิบแล้วเนาะ
โดย
ทางนางนั้นเป็นสาวโสดบ่
แม่ฮ้าง
โอ้สาวไม่ห่าง้เนาะ
โอ เป็นสาวแม่ฮ้างเนาะ
ก็มีลูกว่า
มีลูกหนึ่งคน
ลูกมีหญิงหรือผู้ชายลูกเจ้า
อ๋อ
ผู้ชาย
โอ้ยใหญ่แต่เนาะใหญ่แต่บ่
อ๋อ
หายแล้วสิบขวบแล้วปีแล้วหาไป
อ้าสิบปีแล้วเนาะ
อ๋อ
สิบกว่าปีสิบปีเนาะ
โดย โอ้
บวชแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ก็เลิกลากันมานานแล้วบ่กับพ่อของลูก
นานแล้ว
อ๋อโดย
นะทีมงานพระเจ้า หลายอะไรเนาะ
ได้จักปีเลย
ประมาณห้าปีปลายได้แล้ว
เลิกลากันนั่นแหละ
อ๋อโดยโดย
แต่ลูกยังเหลืออยู่กี่มือลูกก็หาขวบพอดีเด้
เออ
อ๋อ
ก็สามีกับคนบ้านเดียวกันนี่บ่
บ่เพิ่นเป็นคนไทย
อ๋อโดย
โอ้เพิ่นเป็นคนไทยโอ้คือว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็เคยแต่งงานกับคนไทยเนาะ
เป็นคนไทยเนาะ
แม่นเคยแต่งเคยอยู่กินแบบครอบครัวก็โดนเติบแม่นบ่
โดย โดย
ก็คือว่าได้เลิกลากันนี่ลูกก็เอามาพี่บ่
อ๋อโดย
ลูกเพิ่นบ่ให้ลูกเพิ่นแบบมันแบบมันมันแบบเกิดอยู่พุ่นหั้นนะแบบว่า
โดย
แจ้งไปแจ้งคงจะเกิดแล้วบัดนี้แบบ
อ๋อ
มันก็ก็เลยตัดปัญหาว่าเออเดินออกมาจากเขาหั้นนะ
อ๋อ
โดย
มันมันหลายปีแล้วมันเมื่อยนะ
โดย
โดย
ก็ได้ว่าลูกเต้านี่แม่นป้าอยู่นี่เลย
แม่น
โดย
ก็คือว่าไปอันเฮ็ดงานแต่พ้อกันบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ใกล้ๆกันหนึ่งเพิ่นก็อยู่อ่างทองเฮานี่ก็อยู่ตลาดไทแต่ว่าบ่ได้สื่อสารทางเพิ่นน่ะนะเพราะว่าเพิ่นมีครอบครัวใหม่ซี้นะ
อ๋อ
โดย
โดย
เพิ่นมีครอบครัวใหม่เราก็บ่อยากไปวุ่นวายเพิ่นน่ะนะแต่ว่าติดต่อกับทางย่าหลายกว่าทางป้าทางลุงเขา
โดย
เดี๋ยว
โดย
อ๋อโดย
นี้ก็ยังติดต่ออยู่เนาะทั้งลูกทั้งเต้าเนาะ
แม่นติดต่อลูกติดต่อตลอด
อ๋อโดย
แล้วก็ตั้งแต่อันมาจากเพิ่นก็ยังบ่ได้เห็นหน้าลูกอีกเลยบ่เดี๋ยวนี้
เห็นเห็นเทื่อหนึ่ง
ก็ได้ไปหาอยู่บ่
เห็นเทื่อหนึ่ง เพิ่นให้ไปหาอยู่แต่ก็เลยแบบเออแบบเกรงใจลูกว่าอยากบ่อยากให้ลูกมีปมด้อยเนาะก็เลยแบบ
โดย
ก็ช่างเถอะเบิ่งห่างๆเอาหั้นนะแต่ว่าลูกอยากได้
โดย
อ๋อ
หยังก็คือขัดสนหยังก็มีก็โทรมาแม่อยากได้นู่นอยากได้นี่สั่งให้ได้ไหมอ่า
โดย
ก็คือว่าทางนอกนี่ก็บ่แม่นหากันมาแต่ไทยบ่นี่
ฮะหากนมา
หากันมาบ่ไปๆมาๆ
ไปๆมาๆเนาะ มาเจาะเฮือนนะ
อ๋อ
โอ
โดย้
แล้วก็อยู่กับไผสะเฮือนเจ้ามีกับ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวบ่
โดย
ก็เป็นเฮือนของเจ้าเองบ่
อ๋อ
แม่นแม่เฮ็ดให้สร้างให้นะเฮือนเฮือนกกเฮือนมูลเนาะ
โดย
สิว่าง่ายๆซะ
อ๋อโดย
โอ้ก็คือว่าทางนอกนี่ก็อยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
โดย
เอา
โดย
เพิ่นมาอยู่นำเพิ่นตั้งแต่น้อย
ง่ายๆก็ลูกผู้เดียวบ่
ลูกหลายคนอยู่ใด <laughs> แต่อันนี้เป็นลูกหล่า
โอ้
อ๋อ
โดย
เพิ่นเป็น
ลูกชาย
ก็เลยคนอื่นเขาก็มีครอบมีครัวเขาก็แยกย้ายออกจากบ้านเขา
ลูกหลานเนาะ
อ๋อออกเรือนเบิดแล้วเนาะ
บ้านเมืองเขา แม่
โดย
คือว่ามีเฮือนไผเฮือนมันหมดแล้ว
เวลา
โดย
แต่ว่ายังทางนอกนี่
เวลาเจ้าไปพุ่นกับเจ้าก็ไปเฮ็ดงานนี่บ่
ไปเฮ็ดงานก็ปิดไว้นะ
อ๋อ
ก็ให้
แต่ลูกเจ้าก็อยู่จังหวัดหยังลูกเจ้า
ลูกอยู่จังหวัดอ่างทองแถวอ่างทอง
อ่างทอง โดย
อ๋อ
ก็บ่ไกลกันหั้นนะ
โดย
ว่ายังสิไปอยู่บ่นี่
ไปนี่แหละสองสามมื้อนี่แหละ
โอ
ฟังเบิ่งก็บ่
้
อ๋อ
บ่แน่ก็มื้อ
โอ้ก็ยังสิลงไทยอยู่เนาะ
โดย
แม่นเพราะว่ามาก็โดนแล้วรอบนี้มาโดนแล้วเกือบสองอาทิตย์แล้วเด้
โดย
อ๋อไปไปมาๆเนาะ
โดย
โดย
คือว่าตั้งแต่เลิกกับอ่าสามีนี่ก็มีผู้มาโอบมาล้มแล้วบ่
มีอยู่แต่ว่ามันบ่พอมันมันแบบลมๆนิ่งๆๆๆแบบมันบ่โอเคก็ไปไผไปมันหั้นนะ
โอ้ก็
โดย
อ๋อโดย
มีมาอยู่เนาะ
โดยก็มีมาอยู่
โอ้แต่ว่า
แต่ใช้ชีวิตอยู่กินกันน่ะยังแบบเป็นตัวเป็นตนยังบ่มี
แบบแค่คนคุยซื่อเนาะ
อาเป็นแค่คนคุยเป็นแค่คนรู้จัก
โดย
<laughs> คุยบ่ถูกคอกันกะจืดจางไปเนาะ
แม่นอาเขาไปเจอคนใหม่เขาก็ไป
โดยก็ยังบ่เจอคนที่ใช่
อ๋อโดยแม่
โดยแม่น
ง่ายๆก็ยังตามหาเนาะ
ยังตามหาคนที่ใช่อยู่เนาะ <laughs> กะยังเปิดใจอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
หือ
ยังเปิดใจอยู่บ่
เปิดอยู่
โอ้ยผู้ใดอยาก
อ๋อ
<laughs> ยังโสด
ยังโสดอยู่เนาะผู้
เปิดอยู่
อยู่
ใดอยากโอ้อยากร่มก็ร่มได้เนาะ
เนาะ
โดยได้
โอ้แต่ผู้ใดก็คือทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะคือเพิ่นก็สิลงไทยแม่นบ่
โดย มันก็สิลงไทยอยู่แล้วเนาะ
แม่น
โดยก็ต้องขอเฟซขอ LINE เพิ่นน่ะก็ทักทายลมกันอยู่ไทยเลยนะนี่เนาะ
ร่มกันได้เนาะนัดหากันได้เพราะว่าเพิ่นก็สิลงไทยอยู่แล้วเนาะ
โดย แม่น
เพิ่นก็ถามว่ามีเบอร์ไทยไหมอยากติดต่อบ่มีได้ LINE แล้วก็อยากได้ติดต่อเบอร์หั้นนะ
โดย
อ๋อโดย
ก็ยังบ่ได้ตอบตกลงว่าเออสิเอาให้เพิ่นหั้นนะเพราะได้แบบยุ่งๆอยู่หั้นนะ
โดย
เนาะเพิ่นก็ยังสิมีเป้าหมายเนาะ
แม่น
เวลาเพชรเอาเพชรก็ปัดลงไทยก็ยังใช้ได้อยู่บ่
คือว่าอยากลงอยู่
ใช้ได้
ก็ใช้ได้เนาะแค่เปลี่ยนเบอร์ซื่อเนาะ
แม่นเพราะว่าอันสมัครเป็นรายปี
โดย
แม่นเขาเราลงไปเราก็เปลี่ยนใช้ซิมนั้นก็ก็ใช้ได้ปกติเน็ตเราก็มีปกติหั้นนะ
อ๋อ
แต่ทาง
โดย
น้องนี่ก็ดิ้นไลน์อยู่แม่นบ่
เล่น LINE เล่นเฟซ
โดย
มีครบเนาะ
โดย
แต่ค่าค่าเอ่อค่า
บ่นำเพิ่นเนาะ
LINE มันก็จะส่วนตัวหั้นนะแล้วอีกอย่างบางทีอะเราบ่ได้เปิดเสียงไว้มันบ่มีเสียงสั่นบางทีเราต้องเข้าไปเบิ่งว่ามีคนแบบตอบมาบ่ตั้งระบบเงียบเด้
โดย โดย
ถ้าเป็นเฟซถ้าเป็นเบอร์มันก็จะโชว์ขึ้นอย่างเดียวหั้นนะ
โดย
แต่บ่ได้ยินเสียง
ไปนี่สมมุติว่าไปไทยนี่ อันน่ะกลับมาลาวนี่จักอันนั้น
ก็บ่แน่ก็
จักเดือนกลับเทื่อหนึ่ง
จักเดือนกลับมาเทื่อหนึ่งปกติ
ก็ขากลับรอบนี้นะว่าสิก่อนสงกรานต์เนาะคันได้ว่าคันได้ว่าหาเงินหาคำได้นะเพราะว่าสิเว้ากับเอื้อยว่าสิตั้งกองบุญให้แม่นะก็เก็บเงินเก็บคำได้แล้วก็เก็บ
อ๋อ
ช่วยกันแบบว่าตั้งกองบุญให้เพิ่นพ่อและแม่จัง
อ๋อ
อ๋อแม่เสียชีวิตแต่บ่
ซี้นะ ได้ปีหนึ่งแล้ว
โอ้พ่อยังบ่พ่อเจ้านะ
อ๋อ
พ่อน่ะไปตั้งแต่ เกิดได้สองอาทิตย์
อ๋
โดย
ยังบ่เห็นหน้าเพิ่นเลยว่าจักแบบใดหั้นนะ
อ
โดย
โดย
แต่เจ้าก็
แต่สมัยแต่กี้แต่ก่อนมันก็บ่มีเนาะรูปภาพเนาะ
แม่น
แต่เจ้าก็มาอยู่ก็มาอยู่กับพี่กับน้องซื่อว่าตอนนี้นะ
อยู่ผู้เดียวได้อยู่ในเรือน
หากพี่น้องก็ยังอยู่บ้านอยู่บ่ยัง
เรือนผู้เดียว พี่น้องเขาก็มีอยู่สองคนอยู่บ้านนั่นบ้านนี้จังซี้นะก็คือ
โดย
อ๋อ
แบบจากหมู่บ้านนี้ก็จังซี้นะ
โดย
แต่ว่า คือน้องแต่ละคน
เราก็สร้างครอบครัวแล้วเนาะ
แม่นเขาก็อยากหาเงินหาคำในของเขา เขาก็
โดย
หาเงินอยู่กรุงเทพแต่ละคนนะ
แม่นเพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นแหล้วเนาะ
ก็คือว่าไปเฮ็ดงานนี่ลงไปเฮ็ดงานหยังอยู่นั่น
ขายของขายกับข้าวอาหารตามสั่ง
โดย
โอ้
อยู่
เงินเดือน
อ๋อ
ในกรุงเทพได้บ่
เดือนเท่าใดเจ้าเฮ็ด
บ่ ได้มื้อละวันละสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้วันละสี่ร้อยห้าสิบ
เฮ็ดแต่ละวันเนาะถ้ามื้อใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้แบบนี้บ่
แม่นค่ะมื้อใดไปต่อบัตรก็คือหยุดแล้วอ่าเงินก็ต้องออกจากกระเป๋า
<laughs>
ก็คือว่าได้เฮ็ดอยู่ลาวเฮากันเนาะก็ได้
เพิ่นก็บ่ได้มีภาระหยังก็พอไปเฮ็ดอยู่อยู่ไทยกันเนาะ
ถามว่าอยากไปบ่อยากไปซ้ำก็เป็นไปได้นะแต่ว่านี่มันก็เลือกบ่ได้เนาะ
โดย
แม่น
ปะเฮือนก็คือว่าแล้วบ่มีไผเบิ่งไผแยงมันก็คือเฮือนเสาหมองอะนะ
โดย
อืม
โดนเพิ่นก็มาจอบเทื่อนึงเนาะ
โดย
มานี่ก็กวดบ่แม่นง่ายเลยเนาะ
โอ้ เนี่ยหะอันยังขี้เหงื่อนะเพราะว่าตัดเนาะตัดหญ้าตัดหยัง
โดย
ตัดต้นมงต้นไม้หั้นนะ บางทีเอื้อยก็ว่าโอ้ บ่ไปไสคือบ่มาจอบเฮือนจอบซานมาหาเอื้อยน้องเอื้อยนุ่งอะนะ
โดย
ที่แท้ล่ะเฮาเฮ็ดผู้เดียวเนาะ แม่น มันก็ใช้เวลาแหน่เผื่อบางทีอะขี้คร้านแล้วก็นั่งซะจังซี้นะ จับโทรศัพท์แล้วก็บ่ได้เฮ็ดแล้วได้เวียกหั้นน่ะ
<laughs> โดย
คือว่าเนี่ยโตคนเดียวเนาะ
แม่น
สบายสบาย คือเพิ่นว่าได้เนาะ คนเดียว เรือนมาซ่านก็ บ่มีหมู่บ่มีคนคุย
โดย
เพิ่นก็หาคนคุยเนาะผู้ใดอยากหนุ่มในคนใดอยากมาโอ้ร่มกับเพิ่นก็โอ้ร่มได้เนาะ
แม่น
ก็ประมาณจักปีก่อนจังลม
จ้าก็แล้วแต่บ่บ่เอียงอายุเด้
โอ
อายุใหญ่ก็ดีคือกัน
้
เพ
<laughs>
หมายถึงว่า
ราะหยังเพราะว่าเอาใจเก่งนะ
อ๋อ
เลย
ต้องมักคนเอาใจแน่แมันบ่
<laughs> โด
แม่น
เลย
ย
แล้วเป็นคนที่แบบมักแต่งตัวพร้อมหั้นนะแบบว่าเออแบบ
เลย
เวลาอยากได้หยังนี่แบบมันมันก็ง่ายเนาะแบบว่าเออ
เพิ่นใหญ่กว่าเนาะเพิ่นก็เว้าง่ายเนาะ
ก็ เวลาไปไสมันอบอุ่นนะ
<laughs>
เว้าแบบนี้หนุ่มใหญ่หลายๆคนก็ชื่นใจเลยเนาะ
ชื่นใจเนาะ เพิ่นก็มีหวังได้เนาะ
โดยอายุเท่าไรก็ได้เพิ่นบ่เกี่ยงอายุเพิ่นว่าคะแนนมาใจดีเนาะ
โดยแม่น
ใจจริงใจหั้นแหละเนาะ
ใจฮักจริงจริงใจพร้อม ก็โอ้ลมนำได้เบิดเนาะ
แม่น
แต่สิลงไปไทยมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เด้นี่
อืม
มาแต่ดนนะบ่มานี่
มาตั้งแต่วันที่มาฮอดวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มากับพอดีงานงานแต่งงานน้องนางพรก็เลยช่วยเวียกช่วยงานหมู่บัดนี้อ่ะพออีมื้อตื่นมาก็ สองมื้อมาก็บุญบุญอ่าหมู่เฮ็ดบุญให้ลูกหั้นนะ
โดย
อ๋อ
มันก็เลยแบบ ผู้เดียวเนาะไปไปทางหนึ่งก็วิทางหนึ่งหั้นนะ
อืม
คือว่าลงไปนี่สิลงไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าบ่
บ่แน่เพราะมันก็อาจสิได้แบบว่ามันบ่โอเคก็สิได้ย้ายหั้นนะอืมเพราะว่าหมู่ก็เบิ่งงานให้อยู่ว่าเออว่าตรงนี้ตรงนี้เด้อว่า
ก็คือว่าอันเฮ็ดงานนี่สมมุติว่าลงไปแต่ละเทื่อนี่เฮ็ดงานใหม่ตลอดบ่
บ่แต่บ่ค่อยได้เปลี่ยนแต่ว่ารอบนี้มันมันบ่มั่นใจหั้นนะแบบว่า มันจะสิอยู่จุดเก่าหรือบ่หั้นนะเผื่ออาจอยากย้ายงานเข้าไปอยู่ในกรุงเทพก็มี
ก็คือว่าอันน่ะงานเก่านี่อยู่อยู่แถวใดเจ้าอยู่
อยู่แถวตลาดไท
สาวไทย
อยู่แถวตลาดไทเนาะ
โดย
แบบเพื่อนก็เช่าเองบ่หรือว่าแนวใด
เช่าเองเช่ารวมกันกับหมู่อยู่กันหลายคนแบบว่าเช่าบ้านเป็นหลังอยู่
เช่าเอง
อ๋
โดย
โอ้แบบเช่าโฮมกันเข้ากันกับ
อ
แม่นแม่น
หมู่ แบบ
เคยอยู่พุ่นแล้วก็สบายเนาะ
ค่าใช้จ่าย
โดย
สบายสิ้นเดือนมาก็ดีใจ
<laughs> สิ้นเดือนก็มีเงินใช้เนาะถ้าเอาไปเฮ็ดงานเนาะ
โอ้ยมันถ้าเพ้อฉันบ่ได้ใช้นะหักหนี้หักสินระเบิด
<laughs>
ใช้ก่อนเอาง่ายๆ
มีมีหนี้มีสินอยู่บ่เจ้าก็ได้
<laughs> พอได้ใช้อะ มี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 
<laughs>
มีหลายอยู่แหละ เกือบแสนอยู่
หนี้เฮ็ดหยังคือหลายแต่คือสิบ่เป็นหนี้เนาะ
นี่มันนั่นเด้แบบซื้อของซื้อของลงทุนอันเปิดร้านตอนที่แม่ป่วย
โดยเปิดร้านหยังล่ะ
อ๋อ
เปิดร้านขายกับข้าวกับน้ำนี่แหละเหล้าเบียร์ปลาแป้ง
โอ้แต่ก่อนนี่ก็แต่อยู่ในบ้านนี่ก็แบบเปิดร้านขายเครื่องเนาะ
แม่นก็มักทางด้านนี้อยู่แล้วหั้นนะ
โดย
แต่ว่าพอแม่เสียแล้วได้ลงไปทำงานที่กรุงเทพ
ลงไปแบบว่าไปหาทุนหาฮอนก่อนนะ
เลย
บุญเฮ็ดหยังก็บ่ได้ได้เนาะบ้านเรา
โดย
ตื่นมาก็เงินเช้ามาก็เงินอยู่ก็เงินคือกันแต่ว่า
แม่น
เราก็มีรายได้เข้าเนาะ
มัน แม่นแต่ว่านี่เราบัดตื่นมาบ้านเราก็บ่มีหยังอ้าวเออช่วยเวียกช่วยงานบุญงานศีลน่ะ
แม่น
มันก็น้อยก็จะได้เนาะเริ่มต้นก็ห้าสิบแล้วเนาะเออ
แม่นแม่น
<laughs> ยังดูดีนิดนึงหั้นน่ะซั่นก็โอ้ย
โดย
ก็คืองานเฮาหั้นนะเพิ่นว่า
ยาก
อ่า
ไปพุ่นก็บ่ได้มีงานนี่ล่ะบัดอยู่บ้านก็งานรองงานบุญงานหยังเนาะ
แม่นเนี่ยยิ่งออกพรรษานี่งานหลาย
งานหลาย โดย
แม่น
ต้องได้ใช้จ่าย
จนหาเงินใส่ซองบ่ทันนะ
<laughs>
ว่าได้เนาะเพิ่นก็เป็นผู้สาวห้อยซองนี่ห้อยบ่ขาดได้เนาะ
แต่งานแต่งงานดองแล้วติ
โดย
มีหลายๆงานได้เข้ามาเนาะในช่วงนี้ก็
โดย
อืมจั่งว่าขึ้นมาก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ บ่ว่างนะหั้นนะ
โดย
แต่ช่วงสงกรานต์พุ่นเนาะใกล้สิฮอดสงกรานต์พุ่นมันจัง
แม่นช่วงสงกรานต์นัดกับเอื้อยว่าเออว่าสิเฮ็ดเฮ็ดบุญใหญ่ให้แม่เฮ็ดกองบุญให้พ่อให้แม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าจั่งซี้นะหรือว่า
เออ
โอ้โฮมกันว่าว่าเออถ้าเก็บเงินเก็บคำได้แล้วก็ออกเงินออกคำกันช่วยกันจั่งซี้นะ
ช่วยกัน
แม่น
ให้ลูกหั้นแหละเนาะ
แม่นเพราะว่าในเมื่อว่าเพิ่นเฮ็ดให้ขนาดนี้แล้วหั้นนะ เฮาลูกสิบสิบคนว่าสิเฮ็ดให้พ่อแม่บ่ได้อิหยังประมาณนี้นะเอื้อย
หลายอยู่พี่น้องเจ้าก็เนาะ
หลายแต่ว่ามันบ่มีไผอยู่นำใกล้ชิดคือมีแต่ข้อยผู้เดียวเดะอยู่นำแม่
โอ
เลย
จั่งซี้นะ
้อยู่นำแม่น่ะ
แม่น
อ๋อ
ว่าคนอื่นเขาก็โดนโดนจั่งมาจั่งซี้นะ
เลย
เพิ่นก็บ่ได้ผูกพันไปไสมาไสเพิ่นก็บ่ได้ห่วงบัดเราบัด
อยู่นำตลอดเนาะ
ห่วงอยู่นำตลอดเบิ่งเพิ่นจนบัด
เลย
อืม มื้อสุดท้ายในชีวิตของเพิ่นน่ะนะ
เลย
ลมหายใจอะนะ
โดย
แต่ก่อนนี่ก็บ่ได้ไปเนาะไปทำงานเนาะ
ก็มาอยู่นำแม่ก็เกือบสองปีมาเบิ่งเพิ่นน่ะตอนนั้นเพิ่นก็ยังไปได้มาได้อยู่ก็ดำไร่ดำนาก็
โอ้โดย
ดำไร่ดำนาก็สองปี ปีที่สองก็เลยดำแล้วแล้วก็ไปหั้นนะ
เลย
โดย
อืมแต่บ่ได้เกี่ยวแต่หลังจากหั้นมาเพิ่นก็โซมาเลยเพิ่นตกเถียงตกอิหยังแบบ เพิ่นเป็นหลายโรคเนาะเป็นเบาหวานเบาหวานความดันหลายอย่าง
อายุเพิ่นก็หลายเติบบ่เพิ่น
อ๋อ
แม่นเกือบหกสิบกว่าแล้วนะ
เสียนี่ โอ
โอ
เลย้
โอ้เนาะ อายุเพิ่นก็หลายเติบแล้วเนาะ ตกเตียงตกหยังก็คือว่าแหล้วเนาะผู้เฒ่าเนาะ
แม่นแขนแบบว่าคนผู้เฒ่าเนาะแบบว่าไปเองมาเองเนาะล้มผกล้มพากเหยียบตอเหยียบหยังก็บุบึงหมดแล้วเนาะ
แม่นหั้นแหละ โอ้ อายุแก่แล้วก็ปัวก็ยังยากคือเพิ่นว่าแหละคันว่าเราล้มเราหยังกันเนาะ
แม่น ทีแรก ทีแรกเพิ่นก็บอกว่าเออไผก็ได้มาอยู่นำพ่อนำแม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นกินจั่งซี้นะ
โดย
เลย
ไผก็บ่มาไผก็บ่มาเอียงเอียงกันไปแม <laughs>
<laughs>
เลยบอกว่าเอ้าเลยถามว่าเอ้าคันได้ไปแล้วบ่มีเงินมีคำไผสิส่งให้ใช้เดือนแรกเดือนสองเอื้อยน้องส่งให้ใช้อยู่พอหลังจากหั้น
บ่มีแล้วเนาะ
บ่มีบัดมีก็บ่มีบัดนี้ ส่งแต่แรกๆนั่นแหละ
เลย
โดย
เราก็ต้องดิ้นรนเองหาเองเนาะ
เลย
ครอบครัวไผครอบครัวมันแหละเนาะ
เลยแม่น
มีครอบมีครัวไผมันไผก็ต่างคนต่างไปหาแต่คือพี่น้องนี่ก็มาเยี่ยมมายามอยู่เนาะ
เลย
โอ้บัดนี้เบิดพ่อเบิดพ่อเบิดแม่แล้วก็สิบ่ปานใดแล้วบัดนี้
บ่มีพ่อแม่จักสิมาหาไผเนาะ
อ่าจักสิมาหาไผมาก็ว่างเปล่าบ่มีแล้วเดะ
เพื่อนก็บ่มีคนอยู่เนาะ จากเป็นเวียกเป็นงานแต่สิได้มาตุ้มมาโฮมกันเนาะ
ส่วน แม่นนอกจากเออยามปีหนึ่งแบบว่าตั้งใจมาแล้วแบบมาโอ้มาลมกันแบบเอื้อยน้องพร้อมหน้าพร้อมตากันก็คือสิเมือบ้านเกิดพู้นแหล้วบ้านนากะเสาะพู้นแหล้ว
โอ้
บ้านเกิดน่ะอยู่พู้น
บ่ได้แม่นอยู่บ้านโนนยางบ่จ้ะ
อันนี้น่ะคือแบบเพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วเพิ่นก็มาซื้ออยู่นี่แล้วก็มาปลูกเรือนปลูกซานอยู่นี่
โอ
โดย้
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่หน้าประโสะเนาะ
แม่นแม่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็
โดย
เอื้อยก็ไปเรียนผู้นั้นผู้นี้แหน่ทางนี้ก็เลยว่าเออว่าไปอยู่นำมาเรียนอยู่พี้มาเรียนอยู่พี้แล้วก็ มาอยู่มาใช้นำเพิ่นเลยแล้วบัดนี้
เลย
อ๋อ
ใหญ่มาก็แตกไปไผไปมันหั้นนะ อยากได้ก็หาเอาว่าไง <laughs> อยากได้อย่างดีก็หาเอา
แม่นแล้วเนาะ แม่นแม่นไผอยากดีก็เฮ็ดเอาไผอยากอัน
โดยใน
เอายังไปบ่วิดแม่ค่ะกะใช่แล้วเนี่ย
นั้นก็เฮ็ดเอา
อยู่มุ่นแม่นี่แหละ
แม่น ก็ใครแน่เนาะยังมีมูลแม่อยู่
ก็ว่าอยู่ก็ที่ว่าวาสนาก็ยังได้เติมนึงอยู่กับพ่อกับแม่ก็บ่ได้เอียงแต่บางคนบางลูกลูกบางคนเพิ่นหาเองเด้
โดย
เพื่อนสร้างหยังก็ปลูกสร้างเอาเองแต่
คือว่าแหละลูกสาวหลาเนาะ
เจ้าด่าเนาะก็ได้มูลขอนเนาะ
บางทีก็ยังน้อยใจเลยโอ้ยอิหยังก็ให้กะลูกสาวหลานเนาะ
โดย
ตอนเพิ่นเสียเด้เพิ่นก็เออแบบซื้อแหวนให้เพิ่นเนาะก็เพิ่นก็ส่งคืนพวกตุ้มหูตุ้มหูเอาไปเก็บลูกเพิ่นเพิ่นก็ส่งคืน
โดย โดย
เพราะว่าตอนเพิ่นสิเสียเพิ่นก็บอกถอดเอาไปซะว่าบ่บ่เอาดอกแม่เอาไปโลดว่าเฮาซื้อให้เจ้าว่าซี้แล้วเพิ่นก็พอไปเก็บลูกเนาะมือเฮ็ดมือเฮ็ดชิ้นให้เพิ่นแล้วก็
โดย
เพิ่นก็คืนคือเก่า
โดย
<laughs> แม่น
อ่ะทางเฮาก็สิบ่รบกวนทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น
โดยหนึ่งมาเพิ่นก็มาพ้อเพิ่นอยู่ในห้านนั่นน่ะเสริมสวยเนาะเพิ่นก็
มาพ่อเพิ่นห้านเสริมสวยเนาะเพิ่นมาเสริมสวย
แม่น
เป็นผู้จบผู้งามแหล้วเนาะ
โดยเพิ่นก็มักแต่งตัวเนาะเพิ่นก็โอเคหุ่นห้อยเนาะหน้าตาก็ถือว่างามดูดีได้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย ดูดีงามเลยเนาะ โดย
คือว่าในผู้หญิงเนาะก็ต้อง
โดย
งามไปก่อนเนาะ
แม
โดย
คือเพิ่
่
คนคนยังอยู่ที่แหละแต่งได้ตอนที่ยังโสดอยู่เลยนะเวลา
นเว้าได้ไกลไงแม่ แม
โดย
่
มีผัวก็บ่ได้ได้
มีครอบครัวแล้วก็
แม่น
คือเพิ่นว่าไก่งามย้อนขน
แต่งกับบ่ปานใดเนาะ
แม่น
คนงามย้อนแต่งอันนั้นเนาะ
โดยแม่น
โดย
อ่ะสบายดี
สบายด
โดยสบายดีี โอเคเนาะแพ่พี่น้องเนาะทางเฮาก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นก็ฮู้ความหลายอย่างหลายแนวแล้วเนาะทางเพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างเนาะคือ
จักว่าใส่คือบ่เห็นบ่
ก็เป็นสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะคือเพิ่นก็ เลิกลากับสามีไปก็คือเพิ่นเป็นคนลาวเนาะอ่าเพิ่นเป็นคนไทยเนาะสามีเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะแต่ก็ได้เลิกลาหย่าร้างกันเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะคือทางเพิ่นก็ มาเนาะไปมาไปมาเป็นลูกสาวหล้าเนาะไปมาแล้วก็ อีกสองสามมื้อเนาะอีกบ่กี่มื้อก็สิลงไปไทยอีกแล้วหนุ่มไทยหลายๆคนก็มีสิทธิ์ได้นัดเจออยู่เนาะพี่น้องเนาะโดยสำหรับผู้ใดที่อยากได้เฟซเพิ่นหรืออยากโอ้ลมกับเพิ่นก็สามารถทักมาเอาทางทีมงานเฮาได้เนาะทางทีมงานเฮาก็สิได้เอาให้เนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวลำลาก่อนเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อทาง เอฟ ซี น้องพลอยหลายๆเนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวล่ำลาก่อนเนาะก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี